มาค่ะทุกคนนี่ ดูใน TikTok มาสั่งมานะคะทุกคน สิวเสี้ยน มิดเอส มันชอบ มาดูทุกคน เดี๋ยวรอดูนะคะ นี่ อุ้ย
Okay. Jetzt bin ich. Mach mal zum Elch hier.
ต่อไป <laughs> Das ist ein bisschen mehr.
Ich habe größere Nase oder was?
Ja. นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงหลังจาก 20 นาทีไปแล้ว
Wow.
เพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเรามา ดึงกันเลยนะคะ อุ้ย เดี๋ยวขอใส่แว่นก่อนนะคะ
อีกหน่อย
ก็มีอยู่นะ
Oh, bisschen kleiner, ne?
Alles kleiner นะ
Ja.
อุ้ย มีอยู่นะคะทุกคนแต่มองไม่เห็นหรอกแต่ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ
Oh.
โอ้เยอะอยู่นะคะที่เป็น นี่
โอ้ หนุ่มไหม <laughs>
ทำเอง
ทำเอง อืม
<laughs> อ่ะ เจ็บไหม อุ้ย เจ็บแล้ว
อ้าเจ็บ
เอา bisschen
Auch ein bisschen kleiner, ne?
ก็คลายนะมีนิดหน่อยค่ะก็ใช้ได้ค่ะ
Oh, immer noch. Wind. <laughs>
ยี่ห้ออันนี้นะคะ
นี่ทำอะไร
LANBENA เนาะ
ครับ
ไหล
ไล่